สวัสดีครับท่านแอดมินแล้วก็ท่านสมาชิกกลุ่มคนรัก MIDI ทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับจะ มาแนะนำการตั้งค่าให้ MIDI ที่เราเรียกเข้ามาในโปรแกรม Nuendo หรือว่า Cubase มีเสียงนะครับสำหรับท่านที่เริ่มใช้ใหม่ๆนะครับบางทีก็ อาจจะงงกันนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราจะเรียก MIDI เข้ามา ทำงานบนโปรแกรม Nuendo หรือว่า Cubase นะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ Import นะครับ MIDI ไฟล์ ครับแล้วก็เลือกไฟล์ MIDI เข้ามานะครับ Open นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บงานนะครับ หลังจากนั้น พอเปิดมานะครับ ปรากฏว่า MIDI ที่เราเรียกเข้ามามันไม่มีเสียงดังนะครับ วิธีการแก้ไม่ยากนะครับ ก็ปิดไฟล์ MIDI ที่เราเรียกเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วเราไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ Preference นะครับ Preference ลองเลื่อนแล้วค้นหาตรงนี้นะครับ มาตรง MIDI แล้วก็ MIDI ไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้ทำการนะครับ เอาเครื่องหมายถูก นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าคำว่า import to instrument track นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาออกนะครับ เอาเครื่องหมายถูกออก หลังจากนั้นก็กด apply OK ไปนะครับ แล้วก็กลับไป import MIDI อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นทดลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้มีเสียงแล้วนะครับ สำหรับค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับมันก็จะจำนะครับ โปรแกรมจะจำเอาไว้ในคราวต่อไปก็ไม่ต้องมาตั้งใหม่นะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ